สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ พามาดู S700 ชายใหญ่ครับ ไม่ ไปเปลี่ยนยางมาใหม่ครับ ยางหน้าเป็น 11R 22 ส่วนยาง ล้อหลัง 10 เส้นนะครับนับจากเจคานที่ 2 ไปเป็น 275 ทับ อะไรเนี่ย 275/60 R 22ครับ R 22.5 275/70 ครับ นี่ครับ 22.5 พอดีเลยห่างเลยอ่ะ ไม่น่าจะถูครับ มีเนียมครับข้างหลัง ส่วนข้างหน้ายังเป็นกระทะเหล็กอยู่ครับ จะเปลี่ยนเป็นมีเนียมทั้งหมดเลย เนี่ยที่ผมต้องการมาใส่รถผมก็คือยางตัวนี้แหละ มันจะห่างจากไอ้ เหล็กไวแฟงคาดข้างเนี่ยมันห่างเยอะเลยมันไม่ถูไง โอ้ห่างเยอะเลยครับ โอ้ใช้ได้เลยเนี่ยขึ้นแมคโครมาปุ๊บมันจะอยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็ ไม่ถูกครับถ้าเป็น R22 ประมาณนี้เลยนะ สูงเนี่ย พอขึ้นไปชนพอดีเลยครับ โอ้ แจ๋วเลย ข้างหลังก็ตัวเดียวกันครับ ห่างเยอะเลยนี่ ห่างเยอะเลยครับประมาณนี้ครับ ของผมนี้เลยอ่ะปิมปิมนี้เลยอ่ะ R22 อ่ะ พอขึ้นไมโครไปปุ๊บประมาณนี้เลย ถ้าลงหลุมไปมันจะถูตรงนี้เลยครับถ้าลงหลุมอ่ะ มันจะถูข้างบนนี้เลย 275/70 R 22.5 ครับ กระทะมิเนียม เบากว่ากันเยอะเลยทีนี้ มิเนียมมันจะเบากว่าเหล็กครับ โอ้จานุสวัสดีครับ เจอกันนานเลยนะ โอ้ เซ็ตยางรถกระบะ
ยังเลยครับ
ไปทางไหนนี่
ไปเนี่ยตอนไหน
ทำอะไรชั่วโมง ย้ายเลยวะ เอา ขึ้นเทเลอร์ครั้งแรกครับ กินข้าวก่อนบ่ กินข้าวก่อนบ่ ขึ้นให้ดูนะ
ขึ้นเลย
ขึ้นเลย
ขึ้นไปเนี่ยนะ
ถ้าใหญ่ตัวนี้ใส่อย่างนี้เหรอ ไม่ใส่เหรอ ฮะ เอางี้เลยวะ โอ้ นี่จะขึ้นครั้งแรกเลยใช่ไหมนี่
แรกเลย
โอ้ หลอกแน่นอน ดูไฟท้าย สวย ทรงเหลี่ยมๆเลยครับสวยงามมากเลยครับ โอ้โห อู้เฟี้ยเลยอะ S700 E13C ครับ ไม่น่าถูนะเดี๋ยวลองดูก่อนครับตอนขึ้นครับ วุดวิดวุดวิดลงหลุมนี่ผมว่า มีเสียดสีนิดนึงนะไม่เยอะเท่าไหร่ โอ้ อะไรนี่
โคตรโพ่เนี่ย
เบรกล้มบ่
เด็กมือ
โอ้ เอาบางฝุ่นหลังไม่ได้ใส่บ่
ยังไม่ได้ใส่เลย
บางโคนมันน่ะมันมีใช่ไหม
ตัวไหนนะ
แค่บางคน
อ๋อมียังไม่ได้ใส่เลยครับ
แต่ยังไม่ได้ใส่
ข้าวน้ำมีหลาย
โอ้ สเปค
ช่วงเป็นไงพอดีไหมพอได้ไหม
ครับอันนี้อะไรเนี่ย
6 เมตร
ฮะ
6 เมตร
หางเนี่ย ไม่ที่ย่นคัสซีเนี่ย
5 เมตร 50
5 เมตร 50 5 เมตร 50
สั้นหรือยาว ข้อมือเป็นไงบ้าง
มันก็พอดีนะ โอ้แต่ช่วงนี้ห่างเนาะ
ตรงไหนนะ
ช่วงล้ออะ
ห่างเลย
เพราะว่ามันเปลี่ยนล้อใส่เก็บเตี้ยไปมันห่างเนาะ
ครับผม
11R ผมว่าวิ่งอะถูแน่นอนอะ
ดูครับ
อันนี้ยังหวุดหวิดนะเนี่ยถ้าลงหลุมอะนี่โดนนิดหน่อย นี่ครับขึ้น SK 200รุ่น 10 Mark 10โอ้โห
แล้วก็ไป
ประเดิมครับประเดิมเที่ยวแรก ประเดิมเลย สีถลอกแน่งานนี้โอ้ เบาจานุเบาเบาเบา โอ้ โอ้เดินขึ้นสบายเลย เบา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  โอ้ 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 อีก เป็นพื้นไม้ครับคันนี้ ลุยงานชั่วโมงครับ อู้ห่างอยู่ดิล่ะ อีกไหม ถอยอีกไหม ว้า 11R นี่ไม่รอดแน่นอน เอ้ย วุดวิดวุดวิด โอ้ เทียบกับซูเปอร์เกตเนี่ยสั้นกว่ากันเยอะเลยอ่ะ มาดูข้างโผล่เยอะไหม โอ้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ดูฝั่งนี้หน่อย โอ้ฝั่งนี้โผล่เยอะกว่านิดนึงครับ เอ้ยทำไมทางนี้มันห่างอ่ะอ๋อฝั่งนั้นมันขึ้นเนิน ฝั่งนี้ห่างเยอะเลย ไม่ถูกแน่นอนฝั่งนี้ ข้างหลังล่ะ ข้างหลังก็ โอ้ไม่โดนครับไม่โดน ลงหลุมก็ไม่โดนครับ ห่างเยอะเลย ไม่โดนแน่นอน โอ้โห สีถลอกเลยครับ แค่นี้บ่ จริงไปหน้าอีกสักหน่อยก็ยังได้นะเนี่ย โอ้โห เอาจานุเข้าไปดูอะไร ไม่โดนหรอกดิ พอดีเลยครับ ห่างประมาณนิ้วหนึ่ง เลี้ยวได้อยู่ เทียบมาหน้าอีกนิดนึงน่าจะได้ครับ โอ้ยางหน้าในซุ้มเกือบเต็มเลย โอ้ ไปเลยป่ะ อ๋อต้องกินดอก กินทำไมเขานะ ก็โดนเฉยว่ะ พูดวิดเลยอ่ะ แต่ถ้าเลี้ยวอย่างนี้โดนนิดหน่อย โดนนิดหน่อย เนาะ โดนนิดหน่อยอยู่นี่ ข้างหน้า
เลี้ยวไม่โดนหรอก
ให้เวลาลงหลุมอ่ะ โดนไหม แต่ข้างหลังหายห่วงไม่โดนหรอกลงหลุมก็ไม่ถูหรอก หน้ามันกว้างเท่าไอ้ 11R ไหม
เข้านะ
เท่ากัน
กว้าง พยายามกว้าง เดี๋ยวอีกข่าวปะ นั่นเองหลังแบบนั้นนะ
ช่วง5 เมตร 50ครับตัวนี้ ย่นตัวนี้จากนี่มา5 เมตร 50เดี๋ยวผมจะสั่งชายใหญ่เอาสัก6 เมตรดิ6 เมตรดีกว่า ช่วง6 เมตรได้ไหมชายใหญ่6 เมตรทำได้ไหม
ได้หมดแล้ว
ได้ใช่ไหม ยาวกันอีก50 เซน
6 เมตรพื้นก็ทำสัก7 เมตร
ฮะ
พื้นก็ต้องทำสัก7 เมตร
พื้นนะ ยาวนะ
อันนี้ผมเอา ช่วงล้อ
ปกติ10 ล้อยาวเท่านี้ไหม
รถศูนย์5 เมตร 50
ใช่ไหม
ใช่
10 ล้อเลยนะ
12 ล้อ
ไม่ถ้า10 ล้อ
10 ล้อสั้น5 เมตร
5 เมตรป่ะอ๋อไอพวกไอที่พวกรถ10 ล้อพวกฮีโน่พวกอะไรที่ทำมันอะ
ประมาณ 5 เมตรหรือ5 เมตร 10เนี่ยประมาณนั้น
ประมาณนี้ใช่ไหม อืม
ถ้ารถ ศูนย์แท้12 ล้อ มันจะเป็น5 เมตร 50 เซนครึ่ง
อ๋อ อันนี้วัดมาเรียบร้อยแล้ว
คำนวณโดยวิศวะชายทุ่ง
คำนวณโดยวิศวกะ <laughs> พอดีเลยครับยางนี้แหละ สเปคนี้เลย
พอดีเนาะ
ครับ
ลงหลุมข้างหลังไม่โดนเนาะ
ไม่โดนไม่โดน ลงหลุมไม่โดนเลย
ขนาดตอนขึ้นยังไม่ถึงเลย อะไรตอนขึ้น
นี่ไมคโครคันนี้ขึ้นไปรถเทรลเลอร์ดูเล็กไปเลยอะ
กระบะแค่นี้ก็โอ้เหลือเฟือแล้วผมว่าเนาะ
เหลือเหลือครับเหลือเฟือเลยขนาดนี้แหละพอดี
ไม่ต้องไปทำให้มันยาวเยอะแล้ว
ครับ
หวังจะขึ้นรถเกรดด้วยโอ้ชาติไหนจะได้ขึ้น
เนาะเหมือนรถผมอ่ะใช่ไหม ยังไม่ได้ขึ้นเลยรถเกรดอ่ะ
กะเปล่าเนาะ
ใช่ แต่รถผมช่วงล้อไม่ใช่เท่านี้บ่ อ๋อ
จำไม่ได้แล้ว
สูสีว่ะ น่าจะสูสี แต่ผมมันเป็นหัวยื่นไง มันก็เลยดูยาวหน่อย เป็นดูยาวไปข้างหน้า หัวยื่นมันจะยาวไปข้างหน้า โอเคครับ กินข้าวนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่าน เดินทางปลอดภัย สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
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 ไปส่งผมหน่อย
ครับผม